ตัวแม่
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุขคนสุหมองสุบอน ผู้พ่อกับซองน้องแคทคือเก่าพี่น้องโอ้ยพี่น้องเอ้ยผู้ใดเห็ดอันน้ำหล่นลงมา กระปุกคายพี่น้องนี่เด้มันอยู่นะนี่พี่น้องนี่สองตัวโอ้โอ้โอ้ยโอ้ย
ให้ตัวหนึ่ง
ทันเบิดซองอยู่เลย
ให้ตัวหนึ่งนะ
ทันเบิดซองอยู่ พี่น้อง จะอีหยังไต่ตีน
เบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่นี่
ฮะ
นี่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 
ใส่ใส่ใส่ จีอีหยังไต่ตีนข่อยนี่ข่อยว่ากระปู
จะกระปุกยังเดี๋ยวนี้ มองเห็นฟ้าจะเย็บ
จะจำมาหงมืออื่น
อืม
เก็บอย่างเดียวพี่น้อง มันมันมัน
กำลังมัวมัน
อีปูคาย บ่ได้โทรส่วนบาดาเนาะ ได้กินเทื่อหนึ่งและอิ่มแล้วบ่
สองโต๊ะบักหนึ่งสิลงหูบักหนึ่ง
เฮ้ย เดี๋ยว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 
ซัก
มันสีลงนะ
เออพัน
เดี๋ยวจะจ้าดิ
มันอีกแล้วพี่น้องสองโตสองโตอย่าปากพี่น้องอย่าปาก อย่าปากกระปูมันสิลงหู เอฟซี เพิ่นบอกว่าให้ให้เอาไก่นะมาอ้อยมันให้มันขึ้น
บริษัท
เอ้าตัวเมย์อีกแล้วฮะ
อืม เออพันเอานะแม่ตัวแม่
ลงอะไรพัน
มันตื่นเตียงกระปูเฮา
ยังยังเออพันยังไม่ทันได้ลง ยัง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  บ่มี
สลาม
บ่มีคำว่าพลาดพี่น้อง
สลามหลายเนาะ
บ่มีคำว่าพลาด
จัดไปอย่าให้เสีย
นอกจากที่ปลามันครบมือแหละ
บอกใครว่าสิปลามันครบมือแล้วว่าสั่นใส่เฮ้ย
ตัวเมียอีกแล้ว
ตัวเมียพี่น้องอย่าเยื่องไพ่เสตี้เฮ้ยเออพัน
นี่โตละพัน
ไหน
นี่เออพันนี่
ไหนเห็นแต่ตีนนะ
เออ
อืม
นี่เฮ้ยนี่ เอานะแม่พี่น้องจับซอยกันนะแม่ บ่ได้เลือกอุ้ย
เอา มอนลงมันจะใช่สะ
อุ้ยพี่น้องจับตัวหนึ่งผัดตัวหนึ่งไป จึงได้บาทนี่
ยังยังบ่อนบวกบวก
ท้องโตนั่น
ใส่
อืม
อืม
ไม่ใช่พี่น้อง
โคมกันอยู่นี่
มันโคมกัน
อืมนี่นี่นี่
อ่ะเกยพี่น้องเอ้ยมันอยู่ในน้ำพุ่น
เขาคือเขา เข้าไปก่อนนะคือบ่เห็นค่ะ
มันโคมกันเบาไข่เพิ่นว่า คัดความสุกมันอีกแหละอือหือจับทีละคู่
ไปเป็นกอคอ ไม่เป็นกอขอคอของเขา
ให้เบิ่งนะ พี่น้องหักกันลงมา มันมานยั่วยั่ววนไป
โควิด
พ่ออีกแล้วพี่น้องพ่ออีกแล้ว
โควิด โควิดก็มา เรากำลังจะปลอมแปมปลอมแปม <laughs> กำลังอีก
ตอนนี้กำลังลุ้นอยู่นะฮะ ว่าจะได้หรือไม่ได้
เช้าจะบ่ให้คู่เปียกมันมีน้ำแล้ว
ใน ในที่สุดก็ต้องได้
มันมีน้ำแล้วเด้
ตัวเมีย
ตัวเมียอีกอะ
เอานี่เอาไหม
เอาตัวไม่เหมือนกัน
เฮ้อ
เดี๋ยว
มันไปผู้เร็ว
กูบีบไปอยู่นี่
อ้ามันขึ้นเทิงแล้ว
จับอยู่
รุ่นว่าแมนอัน รุ่นหวยพี่น้องเอ้ย
เออเออ คือมีง่ามข้างเดียว
โอ้ย
ก็ดีแล้ววะมันบ่ครบ
จับมาหาเดียวง่าย
อืม
ปีหนานั่นดู อืมพี่น้องเอ้ย
โอ้มันสิครบมือ
โอ้ ดอกงามมันไว้ติ ตัวบักใหญ่บ่เฮ้ย
เนี่ยโอ้ยตกละ ตัวเมียมันดีพันนะหมู่พัน
อุ้ย มัน
พี่น้องนี่มันตัวอะไร แล้วทำไมมันมาแบบนี้ โอ้โหท่านผู้ชมที่เคารพรัก อันนี้มันคือตัวอะไร
เห็นเนี่ยพันเริ่มหล่นลงเลย
มันจะกลับไป จะงมยังเฮ้ย
ปลาขาว
งมไปเพลงบาเพลงบอมาลงมาเซ็งมาเมียมาแม่เถอะ นี่ใส่กับปูนเลาะขึ้นมาพี่นำห้อยนะเก็บให้แน่
กูอุ้ยแค่นี้ นี่แค่นี้เลยกูเห็นมัน โอ้ย
นั่นมันเต้น อืมมือบ่ว่าง เลาะขึ้นมาทางนี้บ่ค่อยเห็นพี่น้อง เออพันไปก่อนเอาเบิดบ่
ต้องใช้ยืมพ่อ ก็มันบ่มีหูมันดิเลย
อืมหู เอาเว้นตัวมัน อุ้ยอ๋อกบหรือเปล่าวะ ไม่ใช่ อ่ะ
โอ้
อ๋ออีติงกู อ่าเอ้ยอืมอืมตื่นมึง
บ่แม่นทั้งกบบ่แม่นทั้งปลา
แม่นครับ
กระปูน้อยบ่ กระปูหยังอัน กระปูนา
เดี๋ยวแต่ดมอย่าดมน้ำหลัง
เนี่ยมันย่างน้ำลังแล้วมันดีนะ
นี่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  อีหยังอันนี้
หยัง
มาห้อย
กระปูบ่นะ
โอ้โอ้มาห้อย บริแท ไม่มีหอยตัวนี้ เข้าไป
ไม่เหลือแซ่ให้เบิ่งนะ ตัวบักใหญ่บ่ ล่างนะกว่าเฮ้ย ตัวบักเอฟ
อืมมันเท้าหาแล้วมันเท้าหามือเลยนี่
โอ้ยมันเท้าห้ามือก็ให้มันครบ เนาะพี่น้อง ไม่เห็นจะยากเลย
ตัวหู ตัวมันออกมาเลย
งูมันพี่น้อง งูมันหนา บัดอัน เวลาคุดนั่นเลิกแต่ไได้ ปูหยัง อีปูนา อีปูนาบ่ได้คือกับอีปูคายได้พี่น้อง ภาพบอกคมชัดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันปรับกล้องบ่ได้มือเปียก ถ่ายเอาดากบอกใคร มันหันอยากย่างก่อนเฮ้ยเอ้ย
มีก็มี มันเลิกเลยนะ
ของอพันไปก่อนมันก็ลง
ว่า หอดนะหอดเลยนะ
ยังคนบ่พัน
อยากกลับบ้านแล้วฝนจะตกแล้ว
กำลังที่หอดกำลังหอดหน้าเฮา ก่อนน้ำใหม่อันนี้ หอดเสียงเสียง
ใครให้เบิ่งแหน่เอ้ยพัน ได้หน่อยได้หลายปานใดเลย ตอนนี้เพิ่งได้ครึ่งกระถัง ได้ทั้งมักหอย ได้ทั้งอีปูนาได้ทั้งอีปูคาย เยอะแยะไปหมดเลยเอาไปป่นกินเอาไปลาบกินหักลาบบ่เป็น
มันคืออย่างนะ
มันจะง่ายเงียงแหละ ฝนจะมาแล้วท่านผู้ชมกลับเถอะ กลับเถอะท่านผู้ชม ฝนมาแล้ว เปียกกลัวหนาว อย่างในน้ำนี่บ่ยันหนาวบ่เนาะ บ่ได้พี่น้องหัวบ่เปียก หัวบ่เปียกอืม อันนี้เขาเอิ้นว่ากบ มันโดดน้ำ ได้อีกแล้วบ่ ได้อีกแล้วตัวหนึ่ง เอาใส่รถตอนนี้ผลก็กำลังมาปกเป๊กปกเป๊ก
เธอจะเอาภาษา
มันก็จะเปียกโทรศัพท์ค่อย แล้ว
พ้นอะไรได้น่ะ
แล้วมันก็จะเปียกหัวค่อย
เออสาว
แล้วกะ แล้วกะ
อือ ไม่ได้
น้ำไม่ไหลไผ
ไม่ไรพอ พอหลอดตะบุ
มืออื่นให้เราเก็บไปขายให้ พี่น้อง
เฮ้ยไรน่ะ น้องไอ้ใครเนาะ
หน่อไม้ไล่พี่น้องสามหน่อสี่หน่อพี่น้องเอ้ยหน่อไม้ไล่ หน่อไม้ไล่ค่ะเจ้า
เนาะคือมีแต่นอน
ป๊า ดมีแต่หน่อใหญ่ๆพี่น้องหน่อไม้ไล่หน่อไม้ไล่
ฮักทำไมเหี้ย
ผู้เจ้าเราอยู่ในหนีบ่จ๊ะ
ฮักกวบเฮ้ย